สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของเดือนมิถุนายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับได้ไพ่ Six of Swords เนาะ แล้วก็เป็นไพ่ Five of Swords อันนี้เป็น Nine of Wands นะครับ เด็กถือเหรียญ7เหรียญ อัศวินถือถ้วยนะครับ อันนี้เป็นไพ่ Seven of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit 5เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็น Temperance อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่3เหรียญนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบหมดทุกใบแล้วรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ไพ่ Five of Swords เกิดขึ้น Five of Swords เนี่ยอาจจะเป็นแนวคิดการคิดการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้ดังใจมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างฉุนเฉียวใจในสำหรับบางคนอาจจะมีการต่อต้านนะครับกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบางคนในบางครั้งก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของกริยานะครับในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องพยายามแบบเหมือนต้องไม่ใจร้อนนะครับแล้วก็ต้องไม่กดดันด้วยเพราะไพ่ใบนี้คือ Five of Swords ค่อนข้างกดดันนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้อันนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเร่งเรารีบจนเกินไปเรากดดันจนเกินไปบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เหมือนกดดันคนอื่นแล้วคนอื่นก็กดดันเราอีกมันก็จะกดดันกันเป็นทอดๆสุดท้ายมันก็จะมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคเกิดขึ้นได้ดังนั้นปล่อยวางสักนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะโอกาสของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นในแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ แต่ในการที่คุณ action แบบนี้มันอาจจะมีผลลัพธ์ในบางสิ่งบางอย่างตรงที่ว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับรู้สึกท้อจากในเรื่องของการงานเพราะตัวคุณเองอาจจะถูกกดดันนะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจเพราะบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจ นะครับแล้วก็ Nine of Wands เนี่ยแปลว่ารู้สึกเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทนรู้สึกเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องต่อสู้นะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่โอเคนะปล่อยวางไปเลยนะครับสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนความหวังดีๆความหวังใหม่ๆมันมีโอกาสที่จะมาหาคุณได้จากไพ่อัศวินถือถ้วยเกิดขึ้นอัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีข่าวดีเข้ามาหรืออาจจะมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนพยายามเปิดใจยอมรับนะครับพยายามไปเปิดหูเปิดตาเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับมันอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่านี้ต้องใช้การเปลี่ยนแปลงบ่อยๆสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับเพราะว่าบางทีคุณอยู่กับที่มันอาจจะกดดันนะครับแล้วก็มีความรู้สึกท้อใจรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกเหมือนมีอะไรที่ยากต่อการที่จะมีการข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ประมาณนี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกติดลบใน mindset ของคุณคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกท้อใจนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของทัศนคติกับบุคคลอื่นๆมีวิธีตรงที่ว่าชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนแปลงโดยการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องเดินทางนิดนึงนะครับหรือไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาก็ได้หรือพยายามเคลียร์นะครับปัญหาอุปสรรคทางใจของคุณนะ อย่าเอาอุปสรรคปัญหาไปด้วยพยายาม delete มันออกจากสารระบบให้เร็วที่สุดเพราะถ้าเกิดคุณจำในภาพลบนะครับสมองมันจะ ทำการ memory ไว้เลยว่าตัวคุณน่ะชอบในการติดลบทั้งที่ตามจริงเรายิ่งอยากเอาออกแต่มันทำไมยิ่งติดลบยิ่งเข้ามายิ่งแบบเหมือนกับยิ่งทิ้งยิ่งจำมันก็คือหมายความว่าเราคิดมากวิตกกังวลร่างกายเราจะจดจำมันนะครับว่า ทั้งดีและไม่ดีเนี่ยจะจดจำเอาไว้ถ้าเราเป็นพลังงานบวกเราก็จะมองโลกในแง่บวกเสมอแต่ถ้าเรามองโลกในแง่ลบเนี่ยคุณก็จะมองโลกในแง่ลบตลอดเลยเพราะร่างกายมันจำนะครับว่า ปฏิกิริยาเขาเรียกว่าเหมือน มันเป็นเอฟเฟกต์บางสิ่งบางอย่างอะที่ร่างกายเราอะเป็น auto อะครับอัตโนมัติโดยที่เราก็ไม่รู้ทั้งที่เราแบบยิ่งอยากเอาออกแต่มันยิ่งอยากจำเพราะอะไรเพราะร่างกายคิดว่าเราอะชอบในการจำในสิ่งที่มันไม่ดีเราถึงเอาความจำที่ไม่ดีเนี่ยอะไรที่มันเป็น negative ออกไปไม่ได้สักทีเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยสะสมมันมาเยอะเกินไปนะครับร่างกายเลยจำมันไว้นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงบ้างหาพลังงานใหม่ๆหา energy ใหม่ๆที่ทำให้ตัวคุณสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์นะครับกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปแล้วก็เจือจางไปได้นะครับถ้าเกิดคุณเปิดใจยอมรับปล่อยวางมันซะแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตานะครับมันอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ทำให้ตัวคุณนั้นมองอะไรไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นในทางที่บวกมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ การงานเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักก็จริงนะมีปัญหากับคนก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงนะครับหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงจะโยกย้ายจะเปลี่ยนงานก็ได้นะจากไพ่ The Temperance เนี่ยแปลว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายก็ได้เพื่อให้ตัวคุณนะผ่อนคลายความไม่ตกความกังวลแล้วก็ในเรื่องของ mindset ของตัวคุณเองเพราะยิ่งอยู่ต่อไปคุณจะยิ่งติดลบติดลบติดลบเรื่อยๆสุดท้ายคุณจะระเบิดมันออกมาแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นสายเกินแก้นะครับดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าปล่อยวางแล้วอยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนไปนะครับเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีอนาคตที่ดีนะครับความหวังใหม่มันมีโอกาสที่จะอยู่กับตัวคุณได้นะ พยายามแสวงหาพยายามเติมเต็มพยายามเรียนรู้พยายามปล่อยวาง ไพ่ The Hermit เนี่ยแปลว่าไพ่ฤาษี ฤาษีคนนี้กำลังขึ้นไปทำสมาธิบนเขา นะครับเขาเนี่ยอยู่อย่างโดดเดี่ยวเขาต้องการที่จะมีความสงบในชีวิตมีตะเกียงอันเดียวที่คอยส่องทาง ไอ้ตะเกียงเนี่ยส่องทางของ Hermit เนี่ยคือการที่นำไปแสวงหาของการหลุดพ้นเลยทีเดียวนะครับแปลว่าตื่นรู้ถึงจิตวิญญาณแปลว่าชาวมีนและก็ลัคนามีนสามารถที่จะมีการตื่นรู้สามารถที่จะมีการปล่อยวางสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับการปรับการเรียนรู้การเข้าใจกับสัจธรรมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่โคจรทับกับลัคนามีนเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในภพวินาศของดวงโลกวินาศของดวงโลกแปลว่าพังทลายแปลว่าจบสิ้นคุณต้องเคลียร์ทุกอย่างไปแล้วเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินเข้าสู่ราศีเมษมันจะหมายถึงเป็นภพเรือนแห่งการเริ่มต้นดังนั้นเนี่ยชาวมีนและก็ลัคนามีนก็จะมีการเริ่มต้นมีแนวโน้มโน้มเอียงไปข้างหน้าในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นลองปรับเปลี่ยนลองเปลี่ยนแปลงหรือบางทีไปเรียนไปศึกษาบางสิ่งบางอย่างก็ได้เพื่อต่อยอดพัฒนาคุณจะได้เติบโตไปอยู่ในสายงานอื่นที่ไม่ต้องมามีปัญหามามีอุปสรรคกับในเรื่องของเจ้านายกับในเรื่องของเพื่อนพ้องกับบุคคลรอบข้างมันก็จะคลายความวิตกความกังวลไปได้บ้างนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาชาวมีนเนี่ยอาจจะสามารถเปลี่ยนงานได้ก็ได้นะครับสามารถที่จะหางานได้หรือสามารถจะไปเรียนต่อก็ได้เช่นกันนะ3อย่างเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสภาวะการเงินสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันบ้าง การเงินเนี่ยนะครับขึ้นมาไพ่5เหรียญ7เหรียญ นะครับแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญ คือตามจริงมี3เหรียญด้วยนะเดี๋ยวพูดถึงเรื่อง3เหรียญทีหลังเนาะก็คือไพ่5เหรียญเนี่ยใครกำลังรู้สึกว่ามีความติดขัดมีการสะดุดบ้างสำหรับการลงทุนเพราะบางทีคุณอาจจะลงทุนค่อนข้างเยอะนะแต่คุณรอคอยเงินอยู่เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเงินอาจจะชนเดือนแล้วเลยอยากจะได้เงินรอคอยเงินอยู่เนี่ยเงินอาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าการเงินของคุณ7เหรียญค่อนข้างโอเคนะการที่รอการเงินเนี่ยการเงินอาจจะมีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีได้มีโอกาสที่คุณจะได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงิน ออมนะครับหรือเงินอะไรก็ได้ที่คุณเล่นหุ้นกองทุนอะไรก็ได้เนี่ยพวกเนี้ยมันมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีหรือใครจะยื่นกู้สินทรัพย์ในเรื่องของ เครดิตกับธนาคารแบบเนี้ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับนะครับใครที่เคยลงทุนเอาไว้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินปันผลนะครับมีโอกาสที่จะรับเงินปันผลนะเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าเก็บหอมรอมริบเนี่ยคุณจะค่อยๆมีการเติบโตมีการพัฒนาเพราะ7เหรียญเนี่ยแปลว่ามันกำลังจะออกดอกออกผลมาให้คุณได้ใช้แล้วนะครับแต่ถ้าเงินเล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะได้ไม่ได้เยอะเนาะแต่ถ้าเกิดใครลงทุนแล้วหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใครลงทุนหลักแสนหลักล้านเนี่ยมันจะเห็นเงินเป็นก้อนเลยนะครับที่เวนคืนกลับมาเป็นเงินปันผลเนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็การเงินค่อนข้างแบบ อยู่ในระดับ7เต็ม10แปลว่าการเงินก็แบบไม่แย่นะครับถือว่าดีเลยนะใครที่แบบกำลังติดขัดกำลังขาดดุลเนี่ยกับในเรื่องของการขาดสภาพคล่องเนี่ยเงินอาจจะหมุนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีโชคมีลาภดีด้วยมีไพ่3เหรียญปรากฏ3เหรียญเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสมีรายได้ที่ดีขึ้นใครที่ติดขัดใครที่สะดุดนะครับรายได้เนี่ยชนเดือนไม่พอใช้แล้วเนี่ยนะครับคุณอาจจะมีโอกาสทำยอดทำ OT ทำอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นหรืออาจจะมีคนมาว่าจ้างคุณนะครับในเรื่องของใครที่ทำงานเกี่ยวกับช่างการบริการนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนมาว่าจ้างคุณมากขึ้นนะครับสามารถใครที่เป็นนายหน้าแบบเนี้ยนะต้องการจะ เป็นนายหน้าขายที่ดินเป็นนายหน้าขายประกันอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีสามารถปิด ดีลกับลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับมีในเรื่องของลูกค้านั้นมาซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ของตัวคุณมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ทำให้สถานะการเงินของคุณนั้นค่อยๆฟื้นฟูแล้วก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ยังไงก็เก็บเงินและเห็นคุณค่าของการเงินสักนิดหนึ่งเพราะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะจากไพ่7ถ้วยแล้วก็ไพ่5เหรียญคือการมีค่าใช้จ่ายเข้ามาได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าเกิดคุณ balance รายรับรายจ่ายอย่างมากสุดคุณก็เหมือนเดือนชนเดือนได้อยู่นะครับก็ยังแบบไม่เหลือเก็บแต่ก็แบบไม่ติดลบอะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนนะครับหรือในเรื่องของตรงนี้กันบ้างนะครับลาภลอยเนาะสำหรับชาวมีนขอโชคลาภลอยให้กับชาวมีนด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่โออัศวินถือถ้วยนะครับ ไพ่5เหรียญ อัศวินถือเหรียญนะครับอัศวินถือถ้วยกับอัศวินถือเหรียญแล้วก็5เหรียญแสดงว่าคุณมีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลนะแต่ถ้าซื้อเยอะเกินไป Five of Pentacle คืออาจจะขาดสภาพคล่องได้นะครับสำหรับใครที่เสี่ยงเยอะจนเกินไป ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเลขเด่นนำโชคของคุณเนี่ยจะมีโอกาสถูกรางวัลได้เหมือนกันนะครับและอาจจะถูกรางวัลได้จากเลขท้ายทะเบียนรถนะครับโดยเฉพาะคนธาตุดินและธาตุน้ำมีโอกาสที่จะถูกรางวัลตรงนี้ได้นะครับส่วนใครที่ซื้อนะครับแล้วอาจจะไม่ถูกรางวัลเลยก็มีก็ได้ Five of Pentacles คือบางทีคุณอาจจะซื้อแล้วอาจจะไม่ถูกเลยก็ได้เช่นกันถูกรางวัลเนี่ยเป็นเลขท้ายทะเบียนรถใช่ไหมครับและอาจจะถูกเป็นเลขท้าย ของเลขรางวัลก็ได้นะครับเป็นเลขท้าย2ตัว3ตัวอะไรแบบนี้ก็อาจจะถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้เป็นรางวัลใหญ่โตนะครับก็พยายามบริหารจัดการในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะบางทีคุณก็อาจจะกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเยอะจนเกินไปสุดท้ายอาจจะยังดูเหมือนขาดทุนหรือไม่คุ้มทุนเพราะว่ามีไพ่ Five of Pentacles นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะแต่อย่างน้อยก็มีข่าวดีเข้ามาที่ตัวคุณเองจะได้เงินกลับมาได้ในสำหรับบางคนถ้าตัวคุณเองนั้นมีโชคมีลาภจากเลขทะเบียนรถนะก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะคนธาตุดินและก็ธาตุน้ำนะครับพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่ออาจจะมีโชคเลขเด่นนำโชคให้กับตัวคุณแต่ซื้อมากอาจจะผิดหวังได้มีไพ่5เหรียญ2ใบนะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้ก็คือถือถ้วยทั้งคู่อัศวินถือถ้วยนะครับประมาณนั้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ